สบายดีพี่น้องทุกคนพากันเข่าป่าเข่าดงเด้อมานี่เด้อนักอ้นนำ
สบายดีจ้า
มาหาเขียดบ่เอาบ่วงบ่วงกันยังบ่วงนะ ขวดเขียด เออเนาะเอาซ่อมเนาะ โอ้เพิ่นเอาซ่อมมาขวดเขียดได้นั่น ไปลงไปเฮา มีอันนักหน้าพร้อม
เอามา
มาแล้วหาเครียด
มาหาเขียดไม่บ่เขียดหาลุงพงบ่ได้ไปขี่ไป
บ่อยากให้ผัวนอนเว้น
นี่แล้วก็
ห้วยบ่
นะ
สบายดีจ้าปาลุง
ไว้ตาม ห้วยดิ
ไม่ใช่
ห้วยอยู่แล้ว
ห้วย
นี่ก็ชะนี่ก็ได้
มีดอกเขียดน้อย
ให้ผัวนอนเว้นพี่น้องเอ้ยถ้าผัวมา ควัดเถื่อ
พากันมาขดเขียดดีกว่าเนาะ
จ้าไป
ไป ไปขนงเสือลายสั้น
ให้ท้องถือ คุณอาน
ถือรถทอง
ไป
ไป
เธอเป็นคนขวัดเอากล่องมา
ลุงพงคือไปสูบน้ำตัวไหนกิน
ย่างอยู่
เออ มาแต่ทางใดเนี่ย
แกะขนไม้
เออไปเฮากะ
ว่า
ลงไปหาเขียดก่อน
ความแบบ ความเคยชินแม่น้อยเอ้ย
เออ
ความเคยชินเราเคยกินน้ำอันนั้น
บ่น้ำสูบมาใหม่ๆมันเย็นได้
มันเย็นน้ำมันเย็นเย็นใด น้ำห้วยน้ำห้องเนาะ
เคยมีแล้วบ่ไก่ฮะ
มี
ก็มีอะไรเนาะ
มันไปหาหลอกดินแล้วจ้ะ
ไก่เราบักละลายได้อ้นเลย ทั้งเป็ดทั้งไก่ FC ซื้อให้เรา แล้วก็เลี้ยงไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเราก็
มันไปหากินอยู่ป่าบ่
มันไปหากินมันเซิงไก่ป่าได้อ้น มันเซิงไก่ป่าได้
เพราะว่าเลี้ยงอยู่น้ำป่านี่เป็นตาบ่เปลืองอาหารหนูมันหาเขียดกินปวกกินหยังไปเนาะ
ก็เปลืองอยู่มันก็บ่ได้อิ่มคือเขาเลยทำเบิ่งหมด
คือกันแหละปวกของพี่
เนาะ ลงห้วยลงห้องเด้อพี่น้องเด้อลงไปหาเขียดหาเขียดหาเขียด
เฮ้ยลงพี่
โอ้เราอนามัยคักเนาะนี่เนาะแถวนี่เนาะเราปัดเราขวดเลยเด้เราปัดดุไปอีกแบบหนึ่งได้บัดนี่ มาปัดฮอดพี่ได้บัดนี่มองอยู่บ่อยากปัด
ใส่เขียดเจ้า
ก็เอาให้เจ้าหาให้เจ้าหมดเลย
ฮะ
หาให้เจ้าหมดอ๋อแล้วจังมากินน้ำกัน สิเอาแยกเฮ็ดเพียง อ๋อแล้วก็มากินน้ำกันบัดอ๋อเขียดแล้วเหรอฮะ
ว่าที่เจ้าคือซื้อกระป๋องกระแปง
บ่ได้ขอยบ่ได้ถือมาได้ คอยหาให้นางอ้นหมดเลย หาบัดยามเรามกเรายังเขาจัง แบ่งกันกินบัดนี้อ้นเลย ช่วยกันหาพี่น้อง หลายคนหลายมือ แม่นบ่
เบิ่งดูผัวขอยสิหาเขียดเป็นบ่
อืม
ไปต้นเทียนอาโกย อยู่ในนี่หัวป้าเจ้าหาได้บักหลายโตเขียดโตใหญ่เลยแหละเบิ่งเอามา
เออ
เอาดิบ่วิทย์ขอยถือเห็นบ่
งัดเหิบเนาะ งัดเหิบเนาะอ้นเนาะ
บ่วิทย์ขอยถือ ไปเบิ่งดูหัน ตลาดจะได้หลายจะได้ยินนี่นี่นะ
เรามาหาซะบ่
หาหมู
เด้มันยังนะ ขี้โกะบ่แม่น
เบิ่งดูว่าผัวขอยสิหากินเป็นบ่
คือกี่โหบ่นี่
วาง ขี้โกะก็ยามันซะ
พี่โก้บอก
มันไปซะเดี๋ยวมันแล่นขึ้นไปแล้วผม หน่อไม้บ่มีบ่เนาะ คือสิบ่มีเนาะอดเนาะข่อยว่าเนาะ
เออโทรศัพท์บางงานที่ขึ้น 4G บ่นี่นะ แล้วเก่าบ่เฮ้ย
เน็ต
มันขึ้น 4G บ่ได้นี่ โอ้แห้งได้ซะ คันว่าขึ้น 4G เนาะ
ปกติอันนี้คือบ่ได้ได้
เด้ทองแม่นบ่เขียด
เออแม่นเลยฮะ
ฮะตาย
เขียดนะฮะลังดำๆนะบ่แม่นบ่
บ่แม่นได้อ้น
พาผัวมาเข้าป่าเข้าดงเด้อพี่น้องเด้อ
เออนี่นะถูกไหม
เรียกกูเพิ่นนอนกดอยู่เฮือนนี่เนาะมีเวียกมีงาน
หากบหาเขียด งัดแท้งัดว่า
ที่ได้จักโตเนาะแต่ผัวของัดเบิ่งก่อนเบิ่งแห้งเพิ่นก่อน
โอ้แห้งอะไรกันน่ะ บ่มีเขียดเนาะ มันออกหมดอ่อนเนาะยามนี่เนาะ
หาบ่เป็นไปจัก
ฮะโอ้ยคันนั้นนะคันเห็นมันก็เห็นแหละเขียดดองๆอะไร
เอาเสียมดิเขี่ยแถวใบตองนี่อยู่หาทอง
มันแห้งท้องเลย
แห้งบ่มีปะ ตอนนี้เห็น
เอาทองหามาคุณมัน
ปลาทองไปลงห้วยพุ่น
ของมา
สิได้กินอยู่บ่เฮาเนี่ย
อันนี้ก็
เอามายักสอบนะ
โฮม
เอามายักสอบ
เอาควาเขี่ย
สอบจ้ะ
เจ้าน่ะมีดเนี่ยมาเห็ดหยังนี่
อ่ะมองยังไงเขียดทรายหลายนั่นเออห่มเนาะอ่อนเนาะ ถอดหน้าซะพี่น้องเอ้ย ห่อหน้าก็จะจนว่าอยากป้าด
เอาได้
เอ้ามันเอ้ามันเอ้ามันฮ้อนเหือ
เอาได้ไปท่าตะกันแดดประมาณเลย
บริค่าไปทั้งเลยข่อยนะ ได้บ่ท้อง
มันลงเหอะบ่
มันบ่ซุ่มเนี่ยนะมันซุ่มไหมมันจังมีเนาะ
มันลงเหอะได้แต่ว่า
มันยังบ่ลงตี้ เห็นเขาหาอยู่ได้เขียด
เขาครัวเขียดทรายเขาครัวไปนั่นถั่วทอง
สะฮะ
นี่เขียดทรายเอ้ย
ฮันเด้ได้เลยฮันเด้
ตาวะ
ฮันเด้ขนาดได้เลยฮันเด้เออ คอยได้ทอง
เขียดใช่ยังไง
เขียดทรายเด้
เขียดใช่
เด้ได้เขียดเลยอ้าได้แล้วได้แล้ว
มีอหลี
มีได้ ใส่คลองใส่คลองใส่คลอง มือกล้องก็เป็นคักเนาะ
เออ พอเป็นตาอยู่พอเห็น
เด้เด้เด้ แม่นว่าดำๆโคโลแล้วแม่นแล้วเนาะ
เจ้าถือมีดมาพอดีสอบไปเด้อนี่เด้อ
ปะมาก่อน
ส้มด้วยจ้ะ
ท้อง
ชมบ่สอได้ชม
เฮ้ยอ้า หมดแดงครบ
เดี๋ยวมันต่อ
โอ้ยนั่งอยู่กับโต๊ะหมดแดง หน่อไม้นี่กะบ่มีดอกเนาะมันแห้งแล้งขนาดนี้เนาะ
เห็นบ่ทอง
เด้เด้เฮ้ย
เด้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 
เฮ้ยตีนคุบ
คุบแม่คุบแม่
60,000น้อยๆ
ได้บ่ท้องใส่เบิ้งเออเด้ได้แล้ว
บ่ต้องหักขา
เอาแม่หน้า
อันนี้
อันเด้อ้าอ้นมีได้อ้น
สอง
มาเคลียร์อยู่พี่นะมี เคลียร์เคลียร์ท้อง มีบ่
นี่
ได้อีกเลยเด้
นี่คอยได้พี่น้องเขียดน้อย
เขาสิได้อีน้ำหมูอยู่บ่เนาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกหาตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่มันอยู่ในเหือบได้เฮ้ย
ถ่ายดีๆได้ท้องเลย
ปัญหาเรื่องนี้แบบมีแต่ตัวน้อยได้ทีละ
ปวดท้าย
ก็เอาเขียดช้าก็ยังว่าอยู่เนาะ
มาเขียดน้อย
เขาบริหารเขียดหมูเขียด
เด้
หมูมันอยู่คุ้มกันเขียดหมูนะ
ต้องเหือบน้องเนาะ แม่นบ่
เหือบน้องเออ
หมงบงเทิงมันเป็นเหอะแล้วเนาะ
มันเหือบแล้วเดือน2เดือน3เลย
เดี๋ยว
ได้อยู่วะ
อ่ะมันโอนคือได้ดีแถบ่คนคือบ่ได้บ่
ก็ได้ตลอดเลย
ไอ้คนคือบ่มานเลยบ่พี่น้องบ่
เอ้า
มันคือเป็นแนวนี้บ่ เป็นได้ทอง เห็นหน้าเห็นหนวดเขาอยู่บ่นี่ เออ ผู้ชายกันนั่งเงียบชิบอยู่บ่เว้าจะบ่ปากเลยมือกล้องข่อย
แม่น้อยยังบ่ได้
เกยบ่แดงกัดบ่มีอ่น บ่มานได้อข่อยนี่เด้อ บ่มานแล้ว ต้องเอ้ยบ่เห็นเขียดจักโต
<laughs>
เนาะ
มาเขียด เอา แค่นี้เอาแค่นี้มากก็ได้
เด้ได้เลยท้อง
ได้หรือบ่
หนึ่งโตโตน้อยๆโอ้ยเนาะ
ตัวน้อย
น้อยแห้งเสียบขี้เล็บพี่น้องเลย
ทางดากเลย
เขียดน้อยพี่น้อง พอมันนี่มัน อ่ะนางทองคอยบาทเดียวได้เขียดซ้ำมันคอยเห็ดจนเมื่อยบ่ได้โพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง
ก้อนหัว หัวเลยนะ
ลั่นทดจริงๆเลย ทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ แม่นบ่ท้อง แม่นท้องหาเราหามัน
ม่วนในโคเสชาให้หมดเถอะ
เย็นเนาะอยู่นี่เนาะอยู่ห้วยเนาะ คอยว่ามันสิฮ้อนมันสิเมื่อยหะนะ
เย็นโคเสชา
ได้เขียดท้องคอยเห็น ในนี่ในนี่ เห็นไหมแวบรถตะกี้นี่ ค่อยไปไม่จะไปไวไร
เอ้ยสองโตผม
อันเด้อันเด้เบาหน้าเราได้อีกแล้วนะ
เต้นไปหมดเลย
นี่แหละ
นี่
อันเด้ก็อันนั้นแหละเอาเบิ้งทอง
ตัวไฟ
ไป เออ ก็อันนั้นแหละเขาค่อยเห็นนะของเจ้า
กดน้ำตรงนี้
ทะลึกน้ำเป๊ปซี่เอามานำ หน่อไม้นี่บ่เกิดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคือเห็นแหนงมันสุ่มซื่นอยู่นี่เนาะ ยามพ้นพู้นแล้วมันจังมีนี่ ยามแรงนี่บ่ปานใดยามแรงนี่หน่อไม้หน่อมันกะ ลืมถามทานน้ำลุงผงเนาะทองเนาะ ทานเฮาเนาะ
ต้องขวัดหมื่นเทื่อหนึ่งเด้อครับ
เมื่อวานนี่หันเขาได้หาซอบบ่เขามาเอามาใส่หนี้เขาน้ำเรากะ
หน้าก็ได้แล้วตัวนึง
ได้แล้วบ่อ้น
ใหญ่ปะ
หน่อไม้บ่มีเด้อพี่น้องยามนี่ อันนี้บ่มีหดแหนงมันซ้ำ หน่อก็บ่มีแหนงก็บ่มี แหนงน้อยๆหนึ่งมีก็
ตัวนึง สองตัว สองตัว เอานี่สามตัว
เอาแล้ว ได้หลายแต่อ้น เก้ยเก้ยเก้ย หาพี่ทอง อุ้ยหมดแดงเข่าอ่ะ โอ้ยขนาดอ้นเสียหั่นเราเห็ดง่ายๆมึงก่อน ให้มันพออ้อเนาะ เอาให้มันพออัน หนึ่งมกนะ
เอาซอบได้มาเสียแล้วพี่น้อง
ไปมีดนะเลย
กินแล้ว เออ
<laughs>
นี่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 เอาได้ไหม
เครียดแล้ววะนะเออ
เออ
โอ้ยผัวข่อยนี่
เออ
จะทำได้
ปวดลงเลิกล้างทุ่มเขียดเขียดมันเลิกปานนั้น
มันอยู่อันนั้นเลย แถวมอมอบ่เขียนอยู่ เงียบสงัดนั่นนี่กันเนาะ
ทุ่มก็อยู่ในหันกระทุ่ม
บ่มีหอดลมเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งขนาดอยู่ป่าได้นี่มันยังบ่มีลมเลย
เด่น
เด้ได้แล้วบ่หน้าเอ้าคือหมานแท้บ่
อยู่ในนี่ได้หลายตัวเต๋อแล้ว
เออ
แมวไม่ซอนเลย
เอาใช้กันลดอดเลย
ใช่ไหมสอน
อันมันธรรมชาติมันอยู่ในป่า เนาะ ได้หอยกี้บ่แม่นบ่น่ะ
โอ้ย
เน่า
หอยเน่าบ่ เห็นบ่ทอง ที่ทองมาเสียทางสะอ้นพี่ก็ได้ เลาะขึ้นอันเทิงๆเลยบ่
เอา
พาพี่น้องมาชมธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
เราไปเรื่อยๆนี่
เงียบดีเนาะ
เออ
แหละ
อยู่ป่าอยู่ดงเงียบดีป่ะ
รับลมชมวิวเอา
เราสุดทอดสุดละกินมื้อ
เออ เลาะไปเรื่อยๆแคมหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้แล้วทอง โตน้อยแห้งเนาะเขียดอยู่ในนี่เนาะ เลาะลมชมวิว
เขียดคาคำผัดโหดเนาะ
เออ
มองเขาเอามันเนาะ
เออหลายเลยหั่นฮะ
ไปจะไปหาบ่
ฮ้อนกับไปสิเป็นหยังฮ้อนกะ
เขียดคาคำได้เลยอยู่หันน่ะ
จะตัวใหญ่
อยู่น้องบ่
เออมีตัวใหญ่ได้
แซ่บได้เขียบคาคำอ่อนเขียดนี่คมเขียดมังนาวนี่ เขียดทรายนี่
เดี๋ยวหาซะก่อนมันยังไงมันอยู่
หาก่อนบ่
ตาให้เวลามันอ่อนๆกันนี่ก่อน แล้วเขาจะไปงัดหาเนาะ ไปบ่
โอ้ยงัดเลยงัดแล้วนะฮ้อนก็ฮ้อนอดเอาเลยเอาเดียวหนึ่ง
โอ้มันหันใส่เจ้าเลย
ฮะ
คืออยู่ในเหนือมันเย็น
เอออยู่นี่นี่ผัดเย็นได้อยู่นี่ค่ะ บ่ได้ฮ้อนจักดีอยู่นี่ฮะ
มันประเดดเงียงเท่าไหร่
อยู่หั่นมันบ่มีอันเนาะห่มไม้ห่มตอกเนาะมันเป็นไหนาแฮง
คันบ่อันเบิดแดดกูจะลงไปงัด
อันนี้ได้อีกเลยเด้
อยู่ในหันนะ
เออ
เขียดเต้มันอยู่หลบนะ
คันบ่ขี้ข้านเนี่ยพอสิได้กินอยู่ดอกเขียดกบเนาะ
เบิดแดดจึงไปงัดอยู่ในหันนะ
ป้าต้องเผื่อสิหมดแดด หมดง่ายเนาะ ใครสิอดทนได้ขนาดนั้น
เฮ้ย
เอาเป่าบ่
เขาอีกี้พอแล้ว
เขียดเขาอย่าบอกว่าเขียดเขา เขียดเขาห้อยเหมือนว่า
อ่ะตรงไปหาเจ้าหรือไปจัก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ได้เลยนะ ได้เขียดแล้ว
อยู่ใต้เป็น
เขียดซ้ายได้เขียดซ้าย
เลยเนาะ อีก
ไปหาบ่เป็นเด้อข่อยเด้อข่อยมีแต่เป็นมือกล้องให้เขาเอา อันนี้ได้อีกแหละแม่นว่า
อืม
ได้บ่ทองเห็นอยู่
นี่นี่เฮ้ย
คอยได้ทองเลย
เอาเจ้าขี้อ่ะกี้นี่เฮ้ยเป็นโตอยู่เมื่อกี้นี่ฮะ
หน่อไม้มันออกแหนงน้อยๆหนึ่งทองเลย ได้เลยอ้าในไส
สามตัว
ป้ามันทองได้3 โตผู้เด้อ
บาทเดียวอ่ะ
บาทเดียว
โอ้คือเก่งแท้
เก่งเก่งเก่ง ได้อีกแล้วบ่ เออลมมาแล้ว
นี่เฮ้ย
โอ้ยห้องหาลมลมก็มาเนาะบุญวาสนาดีแท้นี่ เออ มีลมเด้อเด้นี่
กูยังเคย
คักอะไรพี่น้องเอ้ยเย็นเย็นลมมาเลยผม มีแห้งเด้
ดิ โอ้เขียดทรายมันอยู่หลบเนาะ
แน่ เอออ้าเด้เนาะ
เขียดทรายมันอยู่หลบ หัวเขาคุดมาบักหลบหนึ่งอยู่
เดี๋ยวนี่
นี่เด้เด้ตัวนี้กะ
เอ้าลายอะไรเนาะ
เฮ้ยเขียดทรายมันอยู่หลบ
ไปดูเลย
ห้าม มันซุ่มแล้วมันอยู่ได้
ควัดควัดเลยควัดควัดควัด
ขวดเลิกๆแล้วเนาะอ้นเนาะ หาไปหาไปสองพ่อเมียนี่ เห็นบ่ทองเขียดทรายทองผู้ขี้ดินทรายไป ไป เขาอ้นเอาอยู่หม่องเดียวซาวตูเลย หน่อไม้นี่ก็บ่เกิดมันบ่แม่นยามมันพี่น้อง มันซุ่มอยู่ในนี่ก็บ่แม่นบ่ซุ่มได้อยู่ในห้วยในห้อง เด้ เออเขียนนี่แหละเออ เบิ่ง ที่อ้นซุ่มคือกันอ้นอยู่ ได้เขียดไปแล้วไปแล้วเต้นเลยเด็กคุบปั๊บเออเห็นบ่ เบิ่งเบิ่งฮะ เบิ่งเขียดยังก่อนเนี่ยเขียดชายเออ มันซุ่มมันมีมันอยู่ลึกเลย ทองเลยอ่ะ เด้
แค่น้อย
เอาเขียดน้อยเอาไปอีกแล้วไปอีกแล้วคอยเด้อ กวดเกียดนี้นำจ้ะ
อย่าไปคุดให้เมียยากยากกูบอกอย่าไปคุดให้เมีย
คือบ่มีวีแววนะทอง ได้สองตูน เอาเดียวซ้ำ เออ อ้นน่ะมันอยู่เลิกใช่มันเลิกสำไดเอา นี่บ่แม่นบ่นี่เด้นี่เด้ มันเป็นเบ้าเบ้าเลยมันแม่นได้ทองเลย ไปปะ พูดทั้งเทิงพี่น้อง โอ้ บ่มีพี่น้องเอ้ย ทางนี้บ่อยากมี ขนอ่อนเด้ได้อีกแหละ ได้สองตู้แล้ว โอ้ย เอาได้หน่อยได้หลายก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะพ่อเลยเด้อข่อยถ่ายคลิปนี่ ข่อยลาไปก็เด้อพี่น้องนะข่อยเมื่อยแขนเลย <laughs> ข่อยเมื่อยจับแล้วข่อยก็สิได้ไปแหละข่อยสิได้ลาไปแหละบัดนี้
เอาข่วงเท่านั้น ไปเลย
ไปเลย พ่อก็กันคลิปกันหน้าผู้ใดบัดนี้ กันหน้าถ่ายต่อ
ก็มาขุบเจ็ดหมื่นมาขุบแถวนี้
อันได้เขียดฮะ ลาไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ